ร้านนี้มันอยู่เกาหลีมา
ถูกต้อ
ก
งมาบุฟเฟ่เกาหลีนะฮะสองเก้าเก้าร้านนูริม
Noorim นะคะ นี
มาที่เขาพกไปฮะมีหนังหมูมีสามชั้นซอสเผ็ดไก่ซอสเผ็ดแล้วก็คอหมูหมักซอสแล้วก็สามชั้นครับ
่ของเรามาแล้ว ว้าว
และของเขาเยอะอีกมากมายมีจาจังเหมี่ยนมีแบบซุปกิมจิมีแบบเยอะมากๆเลือกได้เลยในราคานี้เรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่ามาเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับร้านนี้เอาอะไรลง เอาสับครับเขา
เขามีที่คีบของเขานะคะ
เออเขามีที่คีบนะครับสามชั้นก่อนเลยครับนี่
จ้ะ
อือหือสามชั้นลงไปก่อนเลยทั้งทั้งบ้องแบบนี้
ร้านนี้ไม่อยู่บนชั้นสองนะมันอารมณ์เหมือนเวลาเราไปกินที่เกาหลีแล้วแบบใช่เลยอ่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญคืออากาศดีมากมันแบบลมเย็นๆพัดมาก็ชิลอ่ะ
เจ้าของเขาเป็นเกาหลี
ถูกต้องของมันเกาหลี
เธอลงหมดเลยเหรอ
ลงหมดเลยครับเราไม่รีรอฮะเพราะการเวลากินจะได้แบบกินแบบทันใจรวดเดียวจบๆไป
อาจ้ะเอาได้จ้ะ
มาเดี๋ยวขอลงครบๆก่อนนะหมูหนังหมูน้ำลายไหล
เอองงไปหมดเลยอะ
บอกจริงๆนะชอบ
ช่วงนี้ยิ่งมึนๆอยู่นะ
ชอบชอบหนังหมูมากคุณเลย
จริงเหรอมันจะเป็นยังไงไม่เคยกินอย่างเงี้ย
อืมมันจะมันจะกรุบกรุบเจลาติน
อ๋อเหมือนเหมือนไอ้นี่เหรอ
วุ้นๆเออ
อะไรหมูหัน
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวรอเดือดนะครับเรามาลุยกัน
สวยงามรอสุกนะคะเราก็นี่เลยจ้ะ
จาจังเมียนนะครับมาฮะลุยครับ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อืม อร่อยมากอืม
พยักหน้าหลายทีแสดงว่าอร่อยจริง
อืม
อันนี้คือซุปกิมจิ
ซุปกิมจินะฮะ
กิมจิชิเก
เออชิเกอร่อยมากมา ลุยครับ โอ้โหหนังข้าวเขาดีเลย กิมจิดีมาก
เปรี้ยวๆไหม
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆแต่
เริ่มได้แล้วนะคะ
อืมไก่นะฮะไก่ซอสนะครับนี่ลงจิ้มมาเยอะแบบนี้นะฮะมา ลุยครับ
แต่หมักซอสเผ็ดเขาอร่อยจริง อืมนี่ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับจิ้มแบบนี้นะครับมา
วับ
ลุยนะฮะ
ง่ายได้อ่ะวิธีทำไม่ได้นะเอาจริง ใครทำได้
บางวันต้องมาตำเนาะ
ใครทำได้แท็กมานะคะ
อืม ก็บอกว่า หมูนุ่มมากไก่นุ่มมาก
เออแต่หมูนุ่มหมักดีดี
อืม อืม
เข้าเนื้อดีงามอ่ะ
อืม อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มเลยจริงๆแล้ว นี่นะฮะ วางบนนี้แบบนี้นะครับห่อนี้ก็ได้มา
ยังไม่ทันเห็นเลยว่าวางยังไง
เอามาเอางี้ลุยฮะ
แล้วแต่ เสียสติของจริงคลิปเนี้ย
อืม
เสียสติไปหมด
อร่อยมาก
ราคาก็ดีงามนะสองเก้าเก้าชั่วโมงครึ่ง
อืม อืม อืมอืม
อ่ะเออไม่รู้เรื่องละ อย่าเอาสาระกับคลิปนี้รู้ว่าอร่อยแล้วกัน
โอ้แบบนี้นะ ข้าววางไว้แบบนี้
เออก็ได้เหมือนกัน
อืม หมูวาง
เดี๋ยวตักน้ำจิ้มราดลงไป
อืม อืม
เออ
กระเทียมมา พริกลงแบบนี้นะฮะ แล้วก็ห่อเลย
อ้าวไม่ราดน้ำจิ้มเหรอ
ไม่ต้องราดครับน้ำจิ้มเพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้วเขาหมักมาดีมาก
เออเขาหมักดีจริงๆใครชอบกินพวกหมูหมักมาแล้วจ้ะ
มาลุยฮะ อือหือ
อร่อย
ข้าวเหนียวมากๆอืม
พูดขนาดนี้อย่าเคี้ยวเขาจ้างเรานะจ๊ะเปล่าอร่อยเอง
อืม อืมอืม อืม
เกาหลีนะคะ
ใช่ หืมร้านนี้คุ้มจริงนะบอกเลยสองเก้าเก้านี้กินแบบหลายเป็นแบบหลายสิบเมนูมากๆอื
เส้นดูดีอ่ะ
มดูหนึบมากขอเป่าก่อนนะครับ
เออ ได้ค่ะ ควันฉุยมาก แล้วหัวคุณก็
ลมโกรกมาก
เออวันนี้โชคดีวันนี้ลมดีอ่ะอารมณ์แบบอยู่เกาหลีจริงๆ
มาฮะ พอดีคำนะครับลุยฮะ อืม
เป็นไง
หนึบหนับมาก
เส้นดีใช่ไหม
อืมก็ดีมาก
เส้นเกาหลีต้องยอมเขาแหละ
อืม โอ้โห ซุปน้ำ
เออน้ำเป็นแบบไหนเผ็ดกิมจิเหรออ๋อหรือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบเผ็ดแบบเผ็ด
แบบเผ็ด
ก็มาก Noorim นะครับมาตำได้โคตรคุ้มอร่อยทุกอย่างสองเก้าเก้าเมนูเลือกเยอะมากยังไงก็คุ้มคุ้มสุดจริงๆสุดยอดมากครับเฉียบแล้วจึ้ง